ผมกับคุณนายวันนะแม่บ้านเนี่ยนะก็เข้ามาในบริษัทนี้ประมาณ2 ปี 2 ปีเศษๆแล้วนะ เข้ามาเริ่มต้นด้วยการที่ไม่รู้เรื่องเลยเรื่องเครือข่ายเนี่ยไม่รู้นะฮะโค้ชโบเป็นแนะนำเดี๋ยวคุณนายผมนี่ยิ่งหน้างอคอตั้งเลยไม่ต้อนรับโค้ชโบ <laughs> เห็นมีกระเป๋าเจมบอลมีแฟ้มมาเอาละขายตรงแล้วบอกนี้ ซึ่งขายตรงมันจะถูกแอนตี้มาตลอดนะมันเกี่ยวกับเรื่องที่โดนหลอกโดนลวงอะไรมา ยิ่งตำรวจนี่ตามจับตามสืบพวกธุรกิจนี้นะ ตำรวจนี่จะจ่อยากมากถ้าไปเอ่ยว่าขายตรงจะโดนปฏิเสธตำรวจนี่ดื้อนะ แต่ว่าผมได้มองเห็นว่าด้วยการที่ว่ามันเป็นอะไรที่ว่าประหยัดค่าใช้จ่ายให้เราโอเค เราลองมาใช้สิ่งนี้เพราะว่าผมใช้ค่าโทรศัพท์ช่วงนั้นเดือนหนึ่งประมาณ 3,000 บาทนะ อันนี้ผมมาเจอ 175 บาทเอ้า ไปทำอย่างอื่นเสียหายเจ๊งมาเยอะแยะหลัก10 ล้านก็เคยเจ๊งมาแล้วนะ ก็เลย สมัครเลยนะให้แก้วพอสมัครแล้วเราก็มองว่าเราอยู่มาหลายโรงพักแล้วเนี่ยลูกน้องบริวารเยอะแยะเนี่ยมันน่าจะไปบอกกล่าวไปเป็นธุรกิจที่ดีนะแบ่งปันนะและธุรกิจนี้สวยงามนะไม่ได้กลัวว่าคนมาทีหลังจะวิ่งแซงขึ้นรุ่นพี่ก่อนนะเป็นการ เพื่อแผ่แบ่งปันและอยากให้ทุกคนได้ดี ก็เลยสมัครมาก็ยังไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่แต่3 เดือนนะครับกว่าจะเริ่มต้นทำนะมาตรวจสอบบริษัทมาได้เห็นความมั่นคงเห็นหลักฐานของบริษัทแล้วทีนี้ลุยลุยวิ่งอย่างกับม้าเลยฮะตอนนี้ <laughs> พอลุยปุ๊บเดี๋ยวโหขึ้นมาเลยตำแหน่งแรกเจดเดือนถัดมาก็ Ruby Ruby มาเรื่อยๆจนกระทั่งได้ Emerald นะตอนนี้รับเดือนละแสนกว่านี่มาประมาณปีกว่าแล้วปีกว่าแล้ว
โอ้โห
นะครับ และพอเสถียรแล้วเงินไหลเข้ามาไหลเข้ามาแบบ คือเราไม่ต้องไปเหนื่อยอะไรมากเลยทีนี้ เรานั่งกินนอนกินเราดูแลแค่ลูกทีมนะเหมือนโค้ชโบ้นี่อยู่ก่อนผมแค่1 ปีนะโค้ชโบ้ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งเลยใช่ไหมรับรายได้เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า700,000นะฮะเดี๋ยวสักหน่อยก็เฉียดล้านทะลุล้าน <laughs> แต่ว่าผมก็กำลังเดินเพราะว่าเรารับรายการด้วยเราก็ไม่ได้ทุ่มเต็มที่ขนาดไม่เต็มที่นะตอนนี้ผมก็ได้เดือนประมาณ150,000เนี่ยคุณนายได้ประมาณ100,000เนี่ยนะ มีแล้วฮะมีบริษัทอะไรทำงานปี2 ปีได้รายได้ขนาดนี้นะฮะ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยฮะการทำ แค่คุยกับคนรู้เรื่องสื่อสารรู้เรื่องไปพูดให้เขารู้จักการประหยัดให้ตัวเอง คุณไม่สนใจทำธุรกิจไม่เป็นไรคุณมาประหยัดให้ตัวเองเถอะ แล้วพอมันแพร่ไปขยายออกไปคราวนี้ไม่ต้องห่วงหรอกครับ คะแนนที่ไหลมาตกกินลูกไหนได้ก็คือเงิน เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่จะเป็นธุรกิจที่ทำง่ายที่สุดเท่ากับธุรกิจตัวนี้แล้วนะผมลองไปละนี่แหละ
ถูกไหมครับไม่ได้เพิ่มอะไรเลย
ใช่
รับอย่างเดียว
รับอย่างเดียว
รับทุกวันด้วยตอนนี้นะครับรับทุกวันด้วยนะครับรับทุกวันเลยไม่ได้เพิ่มทุนอะไรนี่เป็นธุรกิจเดียวนะครับที่ไม่ต้อง
นี่นะฮะ มันเป็นอะไรที่เสถียร
เหมือนกับที่เคยผ่านมา
ใช่ ใช่
ใครไม่ต้องมาโกหกเลยค่ะ
ไม่เหมือน
อ่า
เรื่องจริงที่เราตื่นเช้ามาแล้วก็เห็นเงินเข้าอะนะคะ
แล้วคิดดูนะผมทำงานที่สภาตำรวจแห่งชาตินี้นะมาตั้งแต่อายุ 20 ปี ตอนนี้อายุ 52นะก็ 32 ปีแล้ว ผมขึ้นเป็นผู้กองเป็นสารวัตรเป็นรองผู้กำกับเขาไม่เคยมาปลอบใจพาไปกินไปเที่ยวอะไรนะ อันนี้ทำมา3 เดือนได้รู้พี่โอ้โหไปเกาะหลีเป๊ะแล้วกินหรูอยู่สบายเที่ยวฟรี
ล่องเรืออีก
ล่องเรือโอ้โหเห็นหมดเกาะโน่นเกาะนี่อะไรเห็นหมดเลยนะนี่คือรางวัลที่ปลอบใจนะครับถือว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ดีที่สุดขอให้มั่นใจเดินตามกันมาครับรับรองว่าทุกท่านจะประสบความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นกันทุกคนนะครับ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับท่านรอง นะเดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกันนะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตโชว์ตัวก่อนขอโชว์ตัวก่อนนะฮะขออนุญาตท่านแนะนำตัวว่าท่านเป็นใครมาจากไหนสั้นๆนะครับท่านหนึ่งนาทีครับท่านรองครับเชิญ
ครับขอบคุณมากนะครับ FC ครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกับผมพันตำรวจโทชนันทรคำเกตนะครับตำแหน่งตอนนี้เป็นรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองแคนะ จังหวัดสระบุรีนะครับ ครับก็เข้ามาในบริษัทนี้ได้ประมาณ2 ปีนะฮะ เชื่อไหมครับ2 ปีนี้รับไป2 ล้านเศษๆนะครับ เข้ามาจากการที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายเลยนะเข้ามาเพราะว่า อยากประหยัดให้ตัวเองนะฮะเพราะว่าใช้ค่าโทรศัพท์เดือนหนึ่งประมาณ 3,000 กว่าๆนะฮะ พอเจอท่านโค้ชโบ้นะฮะเป็นแนะนำก็สมัครเข้ามาพอสมัครเสร็จด้วยการที่ว่าเรารับราชการมานานนะ30 กว่าปีเป็นตำรวจนะ ก็ไปบอกลูกน้องบริวารนะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะฮะ
โอ้โห
ท่านอาจจะไม่สะดวก
เยี่ยมเลย
ก็ไปบอกลูกน้องบริวารไปที่ไหนก็ spark ติดนะครับ spark ไปเรื่อยก็ลามไปเรื่อยสายงานของผมเฉพาะตำรวจประมาณ 400-500 คนนะฮะ วันนี้ก็โชคดีนะครับ คุณนายผู้การเมืองปทุมธานีนะเข้ามาก็สมัครเรียบร้อยแล้ว XL ตามด้วยลูกน้องท่านก็เป็นคุณนายของผู้กำกับโรงพักหนองเสือปทุมธานีนะก็สมัคร XL เหมือนกันนะ ทีนี้ไม่ต้องห่วงนะครับในสายงานตำรวจของจังหวัดปทุมธานีนะครับ จากคุณนายผู้กำกับแต่ละโรงพักได้แล้วลูกน้องสายตำรวจก็จะเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ
ตำรวจจับกันเอง
นี่คือธุรกิจเครือข่ายนะเป็นอะไรที่มีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์มากสวยงามมากเพราะฉะนั้นผมพิสูจน์แล้วนะครับแค่2 ปีนะครับผมมีชีวิตรอดหลังจากที่ไปทำธุรกิจอย่างอื่นล้มเหลวนะล้มลุกคลุกคลานไปเล่นรถพ่วงหมดไป10 กว่าล้านนะเป็นหนี้เป็นสินนะเกือบจะเอาชีวิตให้ไม่รอดนะฮะแต่พอมาเจอตัวนี้เรารอดแล้วก็รุ่งด้วยนะฮะรุ่งเรืองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นนะครับและเดินตามมานะครับผมเป็นตัวอย่างนะครับการันตีด้านกฎหมายได้นะครับตอนนี้ก็ระดับผู้การเมืองปทุมก็จะตามเข้ามานะฮะก็ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จและโชคดีเหมือนผมนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับท่านรองธนาธรคำเกตของเรานะฮะนี่คือต้องบอกว่าเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญของ Topup2rich อีกหนึ่งท่านครับที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ดูสิฮะจะไปจับมาให้หมดเลยตำรวจต่างๆเอามาอยู่ใน
ครับ
ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ชื่อสิริวัลนะคะ
ครับ
เป็นภรรยาท่านรองชนันทรรองผู้กำกับสอบสวนหนองแคณปัจจุบันนะคะ จากวันแรกนะคะก็ เพื่อนค่ะ เพื่อนบอกว่าอยู่บ้านไหมจะไปหา เราก็มีความรู้สึกว่าดีใจว่าเขาจะมายินดีด้วยที่เราได้ขึ้นเป็นรองผู้กำกับ ก็บอกว่าอยู่นะคะ สุดท้าย พาโค้ชเบอร์1โค้ชจัมโบ้ของเราเนี่ยค่ะ จอดรถหน้าบ้าน เชื่อไหมคะว่าความรู้สึกที่มองว่าเอาอีกแล้วจะมาขายตรงอะไรให้เราอีกวะอะไรเงี้ยมันคือมันแวบมาเลย ก็ไม่ให้เข้าบ้านนะคะ
ซูซูกิสวิฟ
ไม่ให้เข้าบ้าน
สีแดง
ไม่ต้อนรับนะคะ จนเพื่อนมาสะกิดว่าคุณนายไหนๆท่านก็มาแล้ว ให้ท่านเข้าเถอะไว้หน้ากันสักหน่อย ก็ให้เข้าค่ะ ให้เข้าไปนะคะ ไม่ให้ทานน้ำค่ะ คือไม่ต้อนรับอ่ะกิริยามารยาทไม่ดีเลย
หิวน้ำมากเลยไม่ได้กินน้ำเลยนะครับ
นะคะ นั่งงอคอตั้ง แล้วก็มอง ดูหมิ่นนะคะ ดูหมิ่นทุกอย่างอะค่ะมันลบหมดอะคือเขาจะมาขายตรงก็รังเกียจบอกตรงๆก็ไม่คุย จนโค้ชท่านคงจะเหลือทนกับกิริยาของเราอะเนาะมันก็นานพอสมควร โค้ชบอกว่าคุณนายครับ ผมมาหาคุณนายวันนี้มาเพราะคุณเกตพามา ผมไม่ได้มาเอาอะไรนะครับ ขอเวลาสัก5 นาทีได้ไหม ผมแค่อยากทราบว่าคุณนายใช้โทรศัพท์เดือนเท่าไหร่ ก็ นึกในใจมันจะมายุ่งอะไรกับกูวะอะไรเงี้ยค่ะก็นะคะ คือมันต่อต้านหมด แล้วท่านก็ถามย้ำก็เลยบอกว่า 2,000 กว่าบาทคุณจะมาถามทำไมนะคะแล้วท่านก็บอกคุณนายครับอีกคำนะครับผมบอกแล้วเอาเวลาไม่เกิน5 นาที ขอถามอีกคำครับท่านรองล่ะรองอ่ะ 3,000 ขึ้น แล้วก็ตวาดโค้ชไป นะคะ แล้วท่านก็ยกแผ่นพับค่ะแผ่นพับใบเดียวจริงๆนะคะ งานของเราเนี่ยเปิดใจคนแค่แผ่นพับจริงๆ คุณนายสิริวัลได้รับโอกาสนั้นจากแผ่นพับใบนี้ที่โค้ชเปิดออกมา ท่านกางแผ่นพับออกมานะคะ คุณนายจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้คุณนายมาใช้โปรโทรฟรีทุกเครือข่ายเล่นเน็ตได้ไม่อั้นเดือนละ175 บาท มันเตะหูค่ะ ก็เดินไปถามรองคุณว่าอย่างไรรองบอกว่าคุณผมว่าดีนะ คุณลองฟังเขาเพราะปกติเราจ่ายคุณนายวัน 2,000 กว่าบาท ท่านรอง 3,000 กว่าบาทสองคนผัวเมีย 5,000 กว่าละ ก็ ฟังท่านค่ะ เดินมาก็ยกน้ำยกผลไม้มารับรองโค้ชค่ะนี่ค่ะ อันดับแรกแล้วก็สายตานะคะ จากแผ่นพับใบนั้นค่ะ คุณนายวัน มีบุญนะคะ ถือว่ามีบุญที่สุดแล้วขอบคุณโค้ชที่สุดที่อดทนกับกิริยามารยาทเราได้นะคะ ถ้าเป็นเรานะคะ ไปบ้านใครใครไม่ต้อนรับแบบนี้ ออกตั้งแต่ก้าวแรกแล้วค่ะ ไม่ไปนั่งอ่ะ จริงๆ ไม่มีความอดทนขนาดนั้น แต่คนคนนี้อดทนถึงที่สุดเลยนะคะ ภาพที่เห็นนะคะแผ่นพับ หนึ่งดวงเหลืองๆนะคะไซส์ S รับ 5,000 ไซส์ M 15,000 ไซส์ L 35,000 XL 75,000 ไม่ได้เข้ารูหูเลยค่ะ เห็นไอ้ดวงเหลืองๆ15 ดวงเนี่ย นะคะ เอามันอันนี้เหรอวะ ถ้ามันประหยัดจริงๆเราจะได้บอกพี่บอกน้องได้เยอะๆนั่นแหละค่ะเป็นจุดเริ่มนะคะจุดเริ่มที่ทำที่สมัครไซส์ XL นะคะก็ทดลองสมัครก่อน โค้ชก็คีย์เสร็จอะไรเสร็จคุณนายถ้าคุณนาย จะประหยัดเหมือนท่านรองนะแค่คุณนายสมัคร ท่านรองแนะนำเงินจะเข้าท่านรองทันทีเดี๋ยวนี้ ก็เรื่องเงินบอกเลยค่ะไม่ได้เข้ารูหูนะคะในเมื่อผัวประหยัดแล้วเราก็ต้องประหยัดคิดอย่างนี้จริงๆค่ะก็สมัครนะคะ สมัครเพื่อให้เขาออกบ้านเร็วๆค่ะไม่ได้เชื่อมั่นอะไรเลยจริงๆค่ะไม่ได้เชื่อมั่นอะไรเลยแต่สมัครนะคะเพราะว่าเราเจ๊งอย่างอื่นมาเป็นล้านหลายๆล้านแล้วก็เจ๊งมาแล้วนี่มันแค่ 16,000 เนาะ แล้วครั้งเดียวก็สมัครเลยสุดท้ายนะคะพอโค้ชออกจากบ้านแต่โค้ชยังทิ้งคำว่าคุณนาย ถ้าคุณนายใช้ดีแล้วคุณนายบอกใครคุณนายไม่ต้องทำอะไรนะครับเก็บบัตรประชาชนเก็บเงิน ที่เขาเลือกตามไซส์ส่งมาที่ผมเนี่ยผมทำให้ก็ทำแบบนั้นนะคะ แต่ตอนแรกไม่ได้เชื่อ3 เดือนอย่างที่ว่าค่ะ3 เดือนนะคะมันดีอ่ะดีแล้วอยากบอกใครบอกลูกค่ะไม่กล้าบอกคนอื่นมันต้องเป็นแชร์ลูกโซ่ เพราะที่นี่ก็ไม่ได้มาเห็นความคิดมันลบหมดแต่บอกลูกบอกพี่บอกน้องหลังจากตัดสินใจแล้วนะคะบอกพี่น้องก่อน เชื่อไหมคะ เงินมาเดือนแรกที่บอกพี่บอกน้องบอกคนใกล้ตัว ได้ 30,000 กว่าบาทอะค่ะ แต่ทำตามโค้ชบอกนะคะ ทำตามโค้ชบอกจริงๆเก็บบัตรลูกเก็บบัตรพี่น้องส่งให้โค้ชกับเงินนะคะแล้วเดือนที่2สามีก็งงว่าเฮ้ยทำไมเมียได้เงินทุกวัน จริงๆค่ะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ
เดือนที่สองได้เท่าไหร่นะเนี่ย
เดือนที่2ก็ได้ 50,000 กว่าค่ะ
ยี่
ว้าว ตำแหน่งเกรดค่ะเนี่ยค่ะไม่ได้ยากเลยนะคะแค่คุณนายวันไม่ได้คิดเลยว่าจะได้เงินแต่คิดแค่ว่าวันนี้ นะคะจะต้องบอกคนให้เยอะๆให้คนมาประหยัดสุดท้ายก็ตัดสินใจเข้าบริษัทค่ะ ทั้งๆที่ได้ตังค์แล้วนะคะ ใช้ดีแล้วก็ยังไม่เชื่อเดี๋ยวมันก็ปิดบริษัทนี้นี่มันก็คงจะเช่าอาคารพาณิชย์ตั้งเป็นบริษัทนี่คือความคิดลบค่ะลบทุกเรื่อง จนตัดสินใจเข้าบริษัทนะคะมาฟังท่านประธาน อ่ะบอกตรงๆเลยนะคะจะมาจับผิด แต่ขึ้นไปฟังท่านข้างบนนะคะ ฟังเสร็จน้ำตาไหลค่ะ คิดอย่างเดียวว่าเฮ้ยบ้าไปแล้วมันมีคนแบบนี้ในบ้านนี้เมืองนี้อีกเหรอ เฮ้ยถ้าคนแบบนี้มีในบ้านเมืองเราสัก5 คน 10 คนนะมีแบบท่านประธานเคนเนี่ย ไม่มีคนได้โอกาสเลยค่ะไม่มีคนจนเลยค่ะ นี่แหละพอฟังท่านประธานเสร็จประทับใจท่านที่สุดแล้วก็ตั้งปฏิญาณบอกตัวเองเลยว่า เรานี่แหละ จะต้องเป็นหนึ่งเสียงให้ท่าน เพราะท่านน่ะไม่สามารถแพร่ออกไปได้มากมายหรอกนอกจากพวกเราทุกคนค่ะ เข้าใจแล้วเชื่อมั่นและศรัทธาแล้วเราต้องเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนำเรื่องราวดีๆอย่างนี้ไปบอกทุกคนที่ใช้โทรศัพท์ ไม่ต้องแค่พี่น้องหรอกค่ะ คนข้างทางน่ะตาสีตาสาช่างที่ทำถนนทุกคนบอกได้หมดค่ะต่างด้าวก็บอกได้คุณนายสิริวัลทำแบบนั้นค่ะ จนก่อเกิดวันนี้ซึ่ง มาถึงวันนี้ก็อย่างที่บอกอะท่านรองมีตำแหน่งเอเมอรัลด์คุณนายวันก็ขึ้นมาเป็น รูบี้นะคะก็รับตำแหน่ง
นี่ จับแขนแล้ว
โชคดีแล้วค่ะพวกเราเดินตามมานะคะยิ่งเด็กๆอย่างนี้นะคะหัวเร็วคิดเร็วทำเร็วหนูจะไปได้อีกไกลขนาดป้านะเรียนก็น้อยเล่นโซเชียลก็ไม่เก่งป้ายังทำได้เลยแล้วก็ต้องขอบคุณค่ะขอบคุณโค้ชจัมโบ้ที่สุดที่
ครับครับ
อดทนกับกิริยามารยาทของคุณนายวัน
ครับ
นะคะขอบคุณท่านขอบคุณทุกครั้งค่ะแล้วก็ ขอสัญญาว่านะคะจะเป็นผู้ตามที่ดีแล้วก็จะเป็นผู้นำที่ดีตลอดไปกับ